อ๋อมีค่ะ แต่ว่าเอ่อทางผู้ใหญ่เขาได้พูดคุยกันโมโมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ แล้วก็เขาขอมาทางผู้ใหญ่แล้วก็ให้อะไรอย่างงี้ก็ก็เป็นเรื่องปกติที่มีผู้ใหญ่พูดคุยกันแล้วค่ะ
เห็นเรามาโผล่เรื่องแบบเล่นซีรีส์อะไรอย่างงี้ก็หลายมาประมาณสองเรื่องแล้วอะไร
อ๋อซีรีส์ตอนนั้นเออเออ Club Friday เนาะที่โมเล่นแล้วทีนี้ตอนนี้มันเป็น to be continue มันก็เลยต้องใช้คนเดิมโมก็เลยโมกับตูมตามก็เลยต้องเล่นเหมือนเดิมแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีอะไร
กับต้นสังกัดเดิมก็สามารถที่จะแบบว่ายังมีละครละครอย่างงี้ป้อนอยู่เหมือนเดิม
ยังมีค่ะโมก็ยังมีซิทคอมกับ Exact อยู่นะคะ
อืม
ค่ะ
กับโมเองจะมีโอกาสไปร่วมงานต่างช่องไหมเพราะเหมือนใน Exact หลายๆคนแบบ
อันนี้โมว่าแล้วแต่โอกาสและความเหมาะสมมากกว่าค่ะ อย่างอย่างตอนนี้โมก็เล่นของ Bravo มันก็ก็โอเคค่ะ
อืมขออนุญาตถามว่ายังเหลืออีกเยอะไหมครับ
เออจำไม่ได้เลยอะ <laughs> ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คดูถามทางทางคุณแม่ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีหลาย ๆ ค่ายมาจีบนะแบบ
โมไม่ค่อยได้คุยอะไรเองดีกว่าค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางผู้ใหญ่เออหรือว่าผู้จัดการอะไรตัดสินใจไปเลยดีกว่าค่ะ
อืมตอนนี้คนเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นอิสระแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ยังค่ะยังยังอยู่ช่องวันเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังแฮปปี้อยู่ค่ะ
เอามองเข้าเรื่องล่าสุดเหมือนมีข่าวออกมาว่าพี่บี้เขาจะบวชรอบสาม
อ
มันก็โยงมาว่าเป็นเพราะเรา
ืม โมว่าจริงๆการที่พี่บี้จะบวชเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างธรรมะธรรมโม แล้วก็เข้าถึงหลักธรรมไปไปวัดไปอะไรอย่างนี้บ่อย แล้วถ้าเขาจะบวชเนี่ยโมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะค่ะ
เขาไม่ได้ปงกับชีวิตเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาถึงบวชแล้ว
โอ้ไม่หรอกมั้งคะโมว่ามองมองให้เป็นเรื่องดีว่าเขาอยากเข้าถึงแบบพระธรรมศาสนามากกว่าค่ะ โมเข้าใจค่ะโมเข้าใจว่ามันก็จะต้องเป็นประเด็นมีอะไรขึ้นมา แต่ว่าโมโมว่าเรามองให้เป็นเรื่องบวกดีกว่าค่ะ
ส่วนตัวเราทราบมาก่อนหน้านี้ไหมครับว่าพี่บี้เขาจะบวชรอบที่สาม
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะ แต่แต่ว่าเมื่อก่อนเคยเคยทราบว่าอ๋อพี่บี้แบบอาจจะไปบวชนะในตอนอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เคยแบบเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่คิดว่าไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะเร็วๆนี้หรือเปล่าอะค่ะ
ตัวพี่บี้เขาก็อินกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเป็นปกติถ้าใครรู้จักหรือเป็นแฟนคลับพี่บี้ก็จะรู้อะค่ะ
ตอนนี้ได้มีการติดต่อหรือพูดคุยกันอยู่ไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่ไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าโมยุ่งด้วยแล้วตัวพี่เขาเองก็ยุ่งเราเราก็ไม่ได้คุยกัน
ถ้าสมมติพี่เขาบวชจริงๆเขาเชิญไปงานเราก็โอเคไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อได้ค่ะงานบุญอะไรอย่างงี้โมก็ร่วมอนุโมทนาอยู่แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยเปรยๆกับเราเรื่องแบบ
ก็เคยได้ยินมาบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็ก็นานแล้วอะค่ะ
เรื่องข่าวที่โดนโยงไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสค่ะ
อืมส่วนตัวที่ไม่ได้คุยกันนี่คือแบบเหมือนว่าเราตัดขาดเลยหรือยังไงครับโบ
อ๋อเปล่าค่ะ ก็คือด้วยความที่เรายุ่งแล้วก็เวลาแบบไม่ตรงกัน แล้วก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องราวแบบอะไรมาเจอกันหรือเจอกันตามงานอะไรก็ไม่มีเขาก็เลยไม่ได้คุยแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าห่างๆมีค่ะคอนแทคมีทุกอย่างค่ะ
แต่ยังมีคอนแทคเรา